เอ๊ะรถใครวะ นี่ เมืองเร็วเมืองลุง ฟิล์มหนาจัดจีคันนี้ พี่โอมาแล้ว โอ้ย โอ้ยเอา บารมีพ่อแก่ด้วย ล้นจังวะคันนี้ ไอ้เว้ยรถ PX นี่เองแม่ดูมาวิ่งด้วย เดี๋ยวหลบก่อนเดี๋ยวจะบีบกุญแจใส่ผมอีกไม่ได้คันนี้ เฮ้ย อ๋อ ได้แล้ว บารมีพ่อแก่ วิจิตรา นี่ จีตกใจหมด เสียเอกบารมีพ่อแก่ ตานีเด็กใจบายphatthalung ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ ฮัลโหล วีมหนาจังวะ วีมหนาชิบหายเลยคันนี้ ดู พี่ชีก็ขึ้นบ่อมาแล้วตอนนี้ ไม่เจ้าบุญเรืองขาว สบายสบาย ลงบ่อไป ไปมาครับโน่ลายกระบะชมพู นี่ จอดรอคิวกันเลย สุดยอด มา วัยรุ่นตื่นสายแสดงว่าวันนี้ ไม่เอามาจอดตรงนี้เลยแจ๋วเลยนะฮะ มาแล้ว88สายรอ โอ้ย โอ้ โหดู นี่ เป็นไง วัยรุ่นญี่ปุ่น นี่ เปิดวอยฟังหน่อย โอ้ย วอตัวเดียวนะแม่โอ้โหดู เป็นไง โอ้8วัยรุ่นดำน้อย88หัวใจเกินร้อย คันนี้ก็บุญเรืองขาวเหมือนกันนะ ดำน้อย 100% สบายสบาย นี่ชุดทีมงานรุ่น6ล้อรุ่นเล็กครับทีนี้ โอ้โห โอ้ย สบายสบาย นี่ครับสบายสบาย ไปแล้วขึ้นสุดไปแล้ว โอ้ยโอ้โหไปพี่ตรง วัยรุ่นตื่นสาย ตื่นสายจังเลยวันนี้เกิดอะไรขึ้นมาพี่เอ็กซ์ ไปมา ตื่นสายเลย มันตื่น โอ้โห วันนี้ ทีมงานตรงฉินเราตื่นสายอีกแล้ว โอ้โหไหน ตื่นสายอีกแล้วเว้ย ได้กี่เจียแล้ว โอ้ วันนี้ตื่นสายเหรอ <laughs> วัยรุ่นตื่นสายส่งจิน โอ้ ฮะ วันนี้ตรงฉินเราตื่นสายอีกแล้วครับ นี่ของพี่ต้นมีคนถามว่าพี่ต้นใช้กี่ปากครับนี่ครับแต่ปากเดียวครับคันนี้ น็อตสติ๊กเกอร์นี่หมายเลข2ครับของพี่ต้น ตอนนี้ก็ใส่เป็น210อยู่นะครับตอนนี้ มาขึ้นบอมา นี่ สบายสบาย ไป โหยพลังรอยอ่ะ นะกอบนะกอบ ตื่นใจเป็นจุดนี้เพิ่งตื่นเป็นนะวะ แหม ไม้ดอกยางเดี๋ยว แหม ต่อโพ ขอบคุณปีใจดีนะครับสปอนเซอร์ น่ารักมากนี่ ขอบใจมากครับ ร้อย ได้แล้ว กันล่างง่ายมาปีกันล่างง่าย <laughs> สปอนเซอร์ครับวันนี้สนับสนุนโดย มาพี่น้องเดี๋ยวผมกินได้เลย หน้าร้อนตอนสปอนเซอร์ครับจริงๆก็นักกีฬานะ <laughs> ได้กินสปอนเซอร์แล้วขอบคุณมากครับผม อ๋อผมตื้อไม่ได้เลยผมจอดอยู่ มา สอมากจานพี่ต้นนะผม ตรงนี้มันเริ่มบวมแล้วตรงนี้น่าเป็นห่วงสุดละ โอ้โหพี่ต้นบอกออกขวาเลยดีกว่า วาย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 ถอยก่อน ก็ออกขวาแล้ว เปลี่ยนเส้นทางครับ สบายสบาย พี่โต้งต่อ เอ๊มาแล้วคันหลัง ไหนสมาชิกมีใครบ้างอ้าวตอนนี้มากันแล้วคันหลัง คันนี้มาแล้วผม อดีตพี่จักรขับคันนี้ นี่ ทีมงานกำนันเอ็กครับคันนี้ พี่แชมป์ก็มาแล้ว ไหนเลี้ยงวัวชนเสร็จแล้ววะวันนี้ โอ้ย นี่ครับเจ้าของวัวชน ใครขับปะ นอนสบายจังเลยนะ นี่พี่โดมครับคันนี้ มาแล้ว มาอีกไหมคันหลัง ทุกเรื่องเลยเติ้ล มาพี่เอ็กใส่เต็มแล้วปะ ตรงนั้นมันบวมหน่อยนะพี่ แต่ไม่ต้องกลัวหรอกรถพี่เอ็กอะไรอยู่แล้วคันนี้ โอ้ควันดำปี <laughs> เรียบร้อยเลย ตรงนี้ดิ ควันดำปีเลยคันนี้ ว้าอ๋อถอยก่อนคันนี้แรง หลบก่อนหลบก่อนคันนี้แรงนะเข้าใกล้ไม่ได้นะ โอ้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  โอ้ โอ้ โอ้เอา โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เป็นไง ควันดำปีเลย โอ้ โอ้ สบายสบาย โอ้ยโอ้โห ว่ามือควันดำปีเลย <laughs> ควันดำกระจายเลยพี่เอ็กซ์โอ้โหเป็นไง ไม่ว่าไม่แรงดู ทาง <laughs> น้ำมันเครื่องมันเนี่ยรถยังรถตัวใหม่ซะด้วยนี่คันนี้ โอ้ นี่พี่แชมป์ครับคันนี้ พี่โดม ตามมาด้วยเพชรพยาผม นี่รถเพชรพยาก็มาวิ่งนี่ด้วยครับวันนี้ ไหลไป นี่คันนี้ก็พิเศษแตรเหมือนกันนะ3 ปากผมเมื่อกี้พี่เอ็กซ์4 ปากนะอันนี้3 ปากนะ อันนี้3โอ้บันทึกจริงกันนี่อ่ะ โอ้เร็วจังครับ เฮ้ยคัสซีดิ นี่เป็นไงสปอยเลอร์ของพี่อาร์ต ดู นี่มีคนถามว่าพี่วัดใช้แตรกี่ปาก2 ปากครับ คันนี้ สปอยเลอร์ไหม คันนี้ ไง สปอยเลอร์ แน่ครับ <coughs> นี่ครับเมื่อกี้พี่คนนี้ให้สปอนเซอร์ครับขอบคุณมากครับเมื่อกี้นี่ครับคันนี้ครับ ฮีโน่สีชมพูครับ หรือรถพี่ตุ้ยครับผมนายหัวตุ้ยรถพี่ตุ้ย ขอบคุณมากครับพี่ตุ้ยนี่ โอ้โหโอ้เอียงเลยว่ะ นี่ ทำอะไรกันแล้วสองคนนี้ เดี๋ยว มาแล้วมาแล้วตรงชิ้น เลขหนึ่ง เฮ้ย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 เอา อย่าเข้ามา ตามมาดิเข้ามาดิ มาดิ มา มาดิ เอา ทำอะไรเมื่อกี้ นี่ไง นี่เลย นี่เลย โอ้ นี่ไง ป่วนกัน ได้เวลาป่วนแล้ว ดูอะไรอยู่ อี <coughs> เล่น TikTok แล้ว เอา อ๋อ เนี่ยใช่กันชนไหมแล้วคันนี้ เลท นี่ เอาเร่งเครื่อง ไม่ปลิวเหรอ จ้าเลยแบบนั้น ไม่มันเละ ได้แล้ว ไม่น้ำมันเละต่อเดียว